ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ครับ กับงานกีฬาสีภายในครับของโรงพยาบาลสมเด็จพระราชบ้านดุงครับ ตอนนี้ขบวนอยู่ที่หน้าทุ่งศรีเมืองแล้วนะครับ รวมด้วยขบวนวงยุทธอาทิตย์ของโรงเรียนบ้านดุงวิทยาครับ ติดตามชมเป็นหนึ่งช่องทางครับบนไลฟ์สดครับ ขบวนน่าจะเริ่มจากสถานีตำรวจภูธรบ้านดุงนะฮะ อันนี้ก็เป็นขบวนที่ร่วมด้วยช่วยกันครับของโรงเรียนบ้านดุงวิทยาครับขบวนยุทธวาทิตครับ กับงานกีฬาสีภายในครับ ตอนนี้ขบวนอยู่ที่หน้าทุกสีเมืองนะครับกับงานกีฬาสีภายในครับของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับ ตอนนี้ก็เป็นขบวนนำด้วยของโรงเรียนบ้านดุงวิทยาครับ อ่าขออนุญาตจับกล้องอยู่บริเวณนี้นะฮะ งานกีฬาสีภายในครับ ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับ ตอนนี้เราอยู่กับขบวนบ้านดุงวิทยาครับ ขบวนดุริยางค์ครับ วันนี้ก็เป็นเช้าสดใสครับอากาศดีครับลมเย็นสบายครับ ของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมครับ สองห้าหกแปด นี้นะ ตอนนี้กล้องจะที่หน้าโลตัสโปรเฟสนะครับ เราชมเยอะๆครับกับขบวน ขออนุญาตจับกล้องไปที่หน้าขบวนนะฮะกับคนถือป้ายครับของวง โยธวาทิตของบ้านโรงเรียนบ้านดุงวิทยาครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าออมสินฮะ อ่าขบวนจะ รอสักครู่ฮะ หยุดชะงักครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ครับ เช้าสดใสครับยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยแปดครับ กับงานกีฬาสีภายในครับของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับ อ่ารอชมครับกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้กล้องจับอยู่ที่หน้าอึ้งกุ้ยเฮงครับ รถมือสองครับ กดใจเราสักครู่ครับกดไลค์กดแชร์ครับ อ่าเริ่มเลยนะฮะ ขบวนสวยงามครับต้องขอบคุณขบวนจากโรงเรียนพระดูเนี่ยครับ ที่สนับสนุนของงานครั้งนี้ครับกับงานกีฬาสีภายในครับ อ่าสปสอบ้านดุงครับ กับคนถือป้ายฮะสุดยอดนะแต่ก็ใกล้นิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้อยู่กับขบวนถือธงนะฮะ สุดยอดครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนั่นแหละ มาแล้ว อ่าเราชมขบวนนี้ยาวนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคนถือป้ายนะฮะ อืม สุดยอดครับดัมเบเยอร์ครับ ของจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับ ยอดครับ อ่าสวยสดใสครับสุดยอดครับ ตอนนี้กล้องอยู่ที่แยกพลสูงแล้วนะฮะ หรืออ่า บิ๊กซีมินิฮะ ตอนนี้เราอยู่ถนนบริบาลนั่นเลยครับขบวนก็จะเข้าสู่ ไปที่ โรงพยาบาลนะฮะ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชไม่ได้กับกีฬาที่ไหมครับ ก็จะมีเต้ตัวน้อยแล้วก็กิจกรรมฮะ เด็กๆนะฮะ หรือว่างานกิจกรรมดีๆนะครับของอำเภอบ้านดุงครับจังหวัดอุดรธานีครับ ตามด้วยน้องๆฮะ จ้า สุดยอดครับ สู้ตายฮะ เด็กๆนั่นแหละครับดรัมเมเยอร์ฮะ อ่าตามมาด้วยครับดรัมเมเยอร์อีกชุดครับ นี่แหละครับสาวโรงพยาบาลมาดูครับ สวยสุดยอดครับ กับงานกีฬาสีภายในครับเช้าสดใสครับยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อ่าขบวนกำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่นะยังถนนบริบาลน้ำดีครับ อ่ารอชมไม่ยากครับ ตอนนี้ต้องขออนุญาตจับกล้องอยู่ที่ หน้าอึ้งคุยเฮงครับ ก็มีกิจกรรมแฟนซีฮะขบวนแฟนซีครับ กับอีกอีกหนึ่งกิจกรรมดีครับของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับ อ่าก็เป็นขบวนแฟนซีนะฮะ สุดยอดครับ อ่าตามมาด้วยขบวนแฟนซีนะฮะ สุดยอดครับกับงานกีฬาสีภายในครับ โรงพยาบาลบ้านดุงครับเรียกง่ายๆแล้วกันครับ เรียกชื่อเต็มปริยาวนี่ครับต้องขออภัยครับ อ่า กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับ อ่าขบวนก็ยังยาวนะฮะตอนนี้น่าจะถึงหน้าประมาณชานยนต์บ้านดุงนะฮะ หน้าขบวนนะฮะ อ่าตามด้วยขบวนแฟนซีครับ อ่าตามมาด้วยขบวนถือป้ายครับ เทศกาลปีใหม่ครับสุดยอดครับรณรงค์ครับผมขับขี่ปลอดภัยลดความเร็วลดอุบัติเหตุครับ สองห้าเก้าคปทอครับบ้านดุงครับ ยอดครับ อ่าตามมาด้วยครับ ขบวนถือป้ายครับแฟนซีครับสุดยอดสีเหลืองนะฮะ เหลืองทุกคนนะ อ่าครับขี่ปลอดภัยครับใส่หมวกกันน็อกนะฮะ
บอกเสียแบทมาขอขบวนแท่เนี่ยรถจีดู ที่แรก เครื่องนอกแล้ว อยู่อยู่รถเนี่ยคันนึงตายแล้วมอเตอร์
อ่าตามมาด้วยสีเขียวครับ ตามมาด้วยคนถือป้ายแล้วก็ดรัมเมเยอร์ครับแล้วก็คอมเพรสซีมาแล้วฮะ สุดยอดนะฮะ ก็ตามมาด้วยขบวนสีเขียวนะครับ สุดยอดครับกับงานกีฬาสีภายในครับ ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับ
ฉีดยาไหมคะ ฉีดยาไหมคะ
<laughs> โอ้ยเข็มใหญ่พอด
เอาไอ้นั่งหน่อยๆได้นี่
<laughs> บอก
ยังมีใหญ่ก็นี่อีกท่านได้แล้ว
ตามมาด้วยขบวนสีเขียวนะครับ สุดยอดครับกับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆครับ ของอำเภอบ้านดุงครับ กับงานกีฬาสีภายในครับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับ อ่าช่วงนี้ลองจับดูครับกดไลค์ก็ใช่ครับ สุดยอดครับ คักบ่ครับ เบิ้งเอาครับบ่ได้กลับมาบ้านครับ วันนี้ ก็ขออนุญาตจับภาพตรงบริเวณนี้นะฮะ เบิ้งเอาครับ สุดยอดครับกับงานกีฬาสีภายในนะครับวันที่ยี่สิบห้าครับวันนี้ครับ ยี่สิบห้าธันวาคมครับ สองห้าหกแปด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ กับกิจกรรมดีๆครับของโรงพยาบาลบ้านดุงครับ อ่าก็จะมีตามมาด้วยรถทางนะครับของโรงพยาบาลครับ ขบวนน่าจะถึงหน้าชานยนต์ครับน่าจะเข้าสู่โรงพยาบาลแล้วนะครับอีกไม่นานครับผม ด้านหน้าขบวนที่กล้องจะอยู่ครับ ตอนนี้กล้องอยู่ที่โอโหช็อปครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินหน้าสักครู่ครับ สุดยอดครับงานกีฬาสีไปเลยครับ น่าจะช่วงในท้ายขบวนแล้วนะครับขบวนอาจจะไม่ยาวมากนะฮะ ก็ กับงานกีฬาสีภายในครับ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับ อ่ะเดินต่อนะฮะ สุดยอดครับเบิ้งเอาครับ กับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของอำเภอบ้านดุงครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะฮะไม่ว่า อาสาต่างๆฮะไม่เจ้าที่ตำรวจนะฮะ อ่าสุดยอดครับ สุดยอดครับ นี่ก็จะเป็นรถของพยาบาลนะ ฉุกเฉินครับผมรถ สุดยอดครับ ตามด้วยรถโรงพยาบาลครับสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจนะฮะ เจ้าที่จิตอาสาทุกคนครับ ดำเนินงานไปด้วยดีครับผม ขออนุญาตเดินหน้าสักครู่นะฮะ ตอนนี้หน้าขบวนน่าจะเข้าสู่โรงพยาบาลแล้วนะฮะ น่าจะถึงแล้วมั้งฮะ กับงานกีฬาสีครับ อ่าหยอดถ่ายย้อนแสงน่าจะชัดอยู่นะฮะ ตอนนี้จะเราจะอยู่ใกล้ที่แยกโพนสูงนะฮะโพนสูงสวัสดิ์ หน้าบิ๊กซีมินินะฮะ เดี๋ยวครับกับงานกีฬาสีไปเลยครับ ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับ
แม่ย่านกลับบ่ทัน
ก็จะได้ขออนุญาตจับกล้องตรงบริเวณนี้นะฮะ กดไลค์กดแชร์ครับ ตอนนี้ขบวนนะขบวนนี้จะเข้าสู่โรงพยาบาลสมเด็จพระราชแล้วนะครับ บ้านดุง อ่า อ่าก็จะขอส่งทิ้งท้ายตรงแยกพลสูงนะครับ อ่าไม่ได้กลับมาบ้านเบิ้งเอาครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่อีกครั้งนะครับที่ช่วยดูแลอำนวยความสะดวกครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะหน่วยงานต่างๆครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ ไม่ว่าจะของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับอ่า เป็นต้นครับ อ่าแล้วส่งทิ้งท้ายขบวนตรงบริเวณนี้นะฮะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนครับกดไลค์กดแชร์ครับ กับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆครับ กับงานกีฬาสีภายในครับของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับ ก็ขบวนน่าจะเข้าสู่ถึง อ่าหน้าโรงพยาบาลแล้วมั้งครับ อ่า อันนี้เป็นรถ หน่วยรักษาอำเภอเคลื่อนที่ของศิริราชครับ หนึ่งหกเก้า ก็จะประมาณนี้ฮะ อ่ะ เดี๋ยวเดินหน้าลุยอีกสัก สักแยกนะฮะ หิวก็มาครับตามแซ่บอีสาน ตอนนี้เราอยู่หน้าที่สยามชัยนะฮะ ที่กล้องจับอยู่นะฮะ อ่าก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับ อ่า ก็จะจับได้ประมาณนี้ กับงานกีฬาสีภายในครับ สุดยอดครับ ทุกคนครับร่วมด้วยช่วยกันครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่สุริหน้าสุรชัยการไฟฟ้าครับ สุดยอดครับ ถือป้ายสีเขียวครับผม อ่าเราจะขอทิ้งท้ายช่วงบริเวณนี้นะฮะสีเขียวครับท้ายขบวนครับ กับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีครับ อ่าก็เป็นทางขบวนแฟนซีครับ ขอบคุณสำหรับคนถือป้ายด้วยนะครับ สวยๆทุกคนครับนั่นแหละครับ นี่ครับกับอีกหนึ่งกิจกรรมดีครับงานกีฬาสีภายในครับ สัญญาณชัดดีอยู่นะครับ ตอนนี้หน้าขบวนนี้เข้าสู่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชแล้วนะครับ สุดยอดครับ โบกมือใส่กล้องในวันน่ะ สุดยอดครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาต จบรายการไม่ให้ครับกดไลค์กดแชร์ครับ กับอีกหนึ่งกิจกรรมดีครับของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับงานกีฬาสีภายในครับ ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ สำหรับวันนี้ต้องขออภัยครับ กดไลค์แชร์ครับสวัสดีครับ เจ้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับ